วิธีไอ้กำจัดเชื้อราเนาะหรือว่าย่างนำมาย่างพวกงานงานเส้นตอกอย่างเงี้ย มันจะมีปัญหาช่วงฤดูฝนนะครับเราต้องเอามาย่างไฟอย่างเงี้ยย่างด้วยสังกะสีเอาเส้นตอกหรือว่าทำชิ้นงานที่เราทำแล้วอย่างเงี้ยเนาะหรือต้องย่างตอกให้ให้ได้ระดับหนึ่งก่อนนะครับถ้าพี่ๆเขาทำหูหิ้วแก้วกาแฟเนี่ย เราบางครั้งอากาศมันชื้นไม่มีแดดอย่างเงี้ยนะ เราก็ต้องเอาเอาเอามาแยกอย่างเงี้ยแหละครับเอาเอามาเอาเอามาย่างไฟกันเนาะย่างไฟแล้วนำมาจากสารแล้วจากสารเสร็จแล้ว ก็ต้องเอาไปย่างไฟย่างไฟให้มันแห้งเนี่ยเป็นหูหิ้วแก้วกาแฟเพราะหน้าฤดูฝนนะมันจะทำงานยากและลำบากนิดหนึ่งมันจะไม่มีแดดนะเนาะพี่ๆเขาทำงานจากสารเส้นตอกบางๆอย่างเงี้ย ใช้วิธีนี้ง่ายดีดีที่สุดแล้วครับ ถ้าเราเอาไปตากแดดนี้โอ้ขึ้นราพอดีเลยราไม่มีอย่างเงี้ยเนาะ พี่ๆเขาสั่งมามันจะร้านกาแฟก็จะสั่งมาตลอดเวลาเราต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีไอ้การที่ว่าเราย่างไฟอย่างเงี้ยเนาะพี่ๆบางคนที่ว่าเออทำยังไงไอ้ป้องกันเชื้อรารามันขึ้นรามันดำเพราะหูหิ้วกาแฟนี่มอดไม่ค่อยกินนะเพราะเส้นตอกมันบาง เราก็ต้องแย่งย่างไฟอย่างเงี้ยเอาความสูงจากพื้นกับข้างบนเอาห่างๆกันหน่อยนะเอาห่างประมาณสัก เจ็ดแปดสิบ เซนนะ ถ้างั้นเดี๋ยวตอกจะไหม้นะย่างเหมือนกับอบนั่นแหละครับย่างถ้าเราอบจ๋ามันก็จะเป็นสีน้ำตาลนะ เราก็ตั้งเราก็ต้องย่างไฟ ย่างไฟไปด้วยสานไปด้วยเนาะสานไปด้วยเรามาย่างไฟอย่างเงี้ยแหละครับเนี่ยทำง่ายๆครับผมอันนี้ก็อยู่ที่บ้านเนี่ยแหละครับ พื้นที่ทีมงานที่พี่เขาบอกโอ้ยปัญหาเรื่องไอ้ฝนมันตกเยอะตกทั้งวันครับหน้าชั่วโมงเนี้ยตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎาสิงหากันยาเนี่ยโอ้ตุลาเนี่ยนะ ถ้าเราไม่ทำตอกสต็อกไว้ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละค่อยๆย่างไปเรื่อยๆเนาะ ย่างเสร็จแล้วเราก็เอามาทำงานจักสานอย่างเงี้ย ค่อยๆนั่งทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยกับผมหิ้วแก้วกาแฟนะครับเนี่ย ทำประมาณนี้แหละครับทำทำเสร็จแล้วก็รวบรวมส่งให้กับลูกค้าลูกค้าก็จะมาเอาเรื่อยๆเนาะ ร้านกาแฟต่างๆเพราะว่าช่วงฤดูฝนร้านกาแฟก็เปิดไปเรื่อยๆเราก็ต้องทำส่งให้กับลูกค้าเพราะว่าชิ้นงานเนี่ยมันใช้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยเนาะถ้าเราไม่ส่งให้ลูกค้าเลยเนี่ยงานชิ้นงานมันก็จะออกมาค่อนข้างจะลำบากเนาะเราเราต้องพยายามจัดการและดูแลให้ลูกค้าอย่างเงี้ยใส่เสร็จแล้วก็ต้องเอานำมาแพ็คถุงไว้อะไรเงี้ย แก้วกาแฟนี่มันก็เป็นอาชีพหนึ่งนะที่ว่าถึงแม้ว่าราคาจะไม่แพงนะแต่ว่าก็มีรายได้ทั้งปีแล้วก็ทำส่งให้ลูกค้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย พี่ๆป้าๆนะนะอาๆที่ทำหูหูหิ้วแก้วกาแฟอยู่นะก็ลองเอาวิธีนี้ไปแก้ปัญหาเนาะ อ่าพอทำพวกฉลอมอะไรพวกเนี้ยเราต้องอบต้องย่างอะไรเงี้ยมันก็ช่วยงานเราได้เยอะนะแต่ต้องคอยฟื้นตลอดเวลานะคอยพลิกไปพลิกมานะ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะขึ้นรานะครับผมกับงานพวกงานหูหิ้วแก้วกาแฟแต่งานจักสานงานบางๆนะครับ พวกฉลอมพวกอะไรต่างๆเนาะงานกับงานจักสานนะนำมาพับเนี่ยเราจะจักก่อนแล้วก็ เอาเอาเอาย่างไฟก่อนนะ ที่พี่เขาเอามาย่างไฟเสร็จแล้วก็นำมาสาน สานเสร็จแล้วก็เอาไปย่างอีกทีหนึ่งนะ อ่าเพื่อกับการทำงานที่มันจะได้ง่ายต่อการการการทำงานของพวกงานพวก ไองานจักสานต่างๆงานจักสานต่างๆเนี่ยมันมีอยู่หลายๆวิธีนะครับถ้าเราจะจะทำเนาะอ่าแบบอบแบบตู้อบก็ได้เนาะอย่างอันนี้ก็ เป็นบ้านไม้ไผ่นะแต่ว่าพี่ๆเขามาอบรมช่วยสร้างให้ประมาณรุ่นละสองรุ่นที่สองร้อยกว่าจำไม่ได้รุ่นรุ่นไหนตัวนี้ครับยังใช้งานอยู่นะครับเนี่ย พี่ๆแถวอ่าไอไออยู่แถวมาเยอะเหมือนกันเนาะมาอบรมให้ตัวนี้นะครับผมกับบ้านไม้ไผ่ที่พี่เขาก็มาดูได้มาดูบ้านมาดูวิธีการทำหูหิ้วแก้วกาแฟวิธี ตากเงี้ยเนาะอ่าย่างไฟยังไงเอาให้มันชิ้นงานออกมาดูดีทำงานง่ายอย่างเงี้ยครับผมกับทำวิธีการไอ้ป้องกันเชื้อราเนาะป้องกันมอดไปด้วยก็ถือว่าได้นะป้องกันมอดป้องกันเชื้อรากับการทำงาน ของพวกงานจักสานอย่างเงี้ย อ่านี่ก็แนะนำวิธีการวิธีวิธีป้องกันเชื้อราไม่ให้รามันขึ้น กับที่ทำหูหิ้วแก้วกาแฟพี่ๆคนไหนอยากจะมาเรียนรู้ก็มาเรียนรู้ได้เลยเนาะ กับวิธีทำหูหิ้วแก้วกาแฟนะครับหูหิ้วแก้วกาแฟเนี่ยก็ทำจากพวกงานพวกไผ่เหี้ย ไผ่ข้าวหลามอย่างเงี้ยเนาะอ่าไผ่สีสุก ไผ่อะไรก็ได้นะที่ว่ามันมันพอจักตอกได้นะครับผมอ่าทำเราย่างเสร็จแล้วก็เก็บซ้อนไว้ ตั้งหนึ่งประมาณสิบอันอย่างเงี้ยนะตั้งละสิบละสิบถุงหนึ่งแล้วก็ใส่ประมาณอ่าตั้งตั้งละยี่สิบอันขอโทษครับตั้งหนึ่งนี่นะ อ่าถุงหนึ่งเราก็ใส่อยู่อยู่ห้าตั้งก็กับถุงละร้อยชิ้นอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็จะส่งให้ลูกค้าได้ได้ละอย่างเงี้ยครับเราก็มาย่างไฟแบบเนี้ย พี่ๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องความชื้นอย่างเงี้ยนะอ่าแดดไม่มีก็ต้องก็ต้องหาวิธีทำอ่าวิธีทำวิธีการอย่างเงี้ยครับผมกับการพวกวิธีการป้องกันมอดป้องกันเชื้อราเนาะ คือการย่างไฟซะมากกว่าอย่างเงี้ยครับผม อ่าสถานที่พี่เขามาเรียนรู้ได้นะที่ศูนย์เรียนรู้ทำไม้ไผ่ครบวงจรที่บ้านผมเนี่ยแหละครับ ช่วงนี้มันฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะช่วงนี้เป็นเดือนกรกฎานะกรกฎาเข้าสิงหาก็โอ้ฝนก็ตกเยอะเหมือนกันมีฝนเกือบทั้งปีฤดูฝนนี่ไปทำงานยากครับผม อ่าเสร็จแล้วก็มีเวลาว่างเหมาะงานพวกนี้เหมาะกับผู้สูงอายุอย่างเงี้ยเนาะ อ่า